โอเคครับผมสวัสดีทุกคนนะผมสวีดัสสวัสดีทุกคนนะคลิปนี้เราจะเอาฟืนไปก่อไฟที่บ้านนะผมมาเดี๋ยวเรายกฟืนกันเลยครับผม <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นเอ้ยล้อเล่น โอเคครับเดี๋ยวเราจะเอารถเกรดครับผมเราไปเช่าเราจะไปเช่าเอารถเกรดนะ เช่ารถเกรดที่เอ่อร้านขายรถครับผมแล้วก็เราจะไปไถที่ เอ่อที่ตรงเอ่อที่งานของเรานั่นแหละเออ อุ้ยติดอยู่กับปากก็พูดไม่ได้นะครับอ่ารถเกรดรถเกรดรถเกรดอยู่ไหนรถเกรดอยู่ไหน อ๋อเอารถเกรดคันนี้ไปแล้วกันเนาะเออ เออคันนี้แหละค่อยเสร็จไวหรือว่าเออเอาคันคันนี้ดีกว่าคันนี้มันจะลึกดีนะผมมา เดี๋ยวคันนี้ไปเลยครับผมเราจะเช่ามาครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะขับมาเลยนะ ก็เออรถเกรดอยู่ไหนโอเคครับผมไป ไปกันเลยครับผมไปกันเลยเดี๋ยวนะเทนขับมาเลย รุ่นโอ้โหอันนี้คือรถเกรดครับผมสวัสดีครับอันนี้คือรถเกรดนะครับอืม ไม่รู้จะวิ่งเร็วหรือเปล่านะอ๋อเร็วอยู่ครับผม ไปเลยครับผมนู่นแหละอ๋อหน้างานเรานู่นแหละ <laughs> เราจะวิ่งไปเรื่อยๆครับผม วิ่งไปเรื่อยๆเลยครับวิ่งไปเรื่อยๆเลยเหมือนแมคโครอ่ะหลายแมคโครยังเดินนะผม วิ่งไปเรื่อยๆเราไม่เหนื่อยเราไม่เมื่อยครับผมโอ้ดูชมภายในกันไปด้วยนะ วิ่งไปด้วยชมภายในกันไปด้วยมันสุดยอดมากเลยครับรถแมคโครคันไอ้รถเอ่อรถดันดินคันเนี้ย ก็คือเราจะไปไถผ่านหลังครับผมผ่านหลังมันเอ่อคันนี้มันลึกดีนะ เอ่อมันมีผานเดียวแต่ว่ามันลึกมากนะครับ อ๋อน้ำมันเอ่อตอนนี้ก็น้ำมัน น้ำมันอยู่แถบแถบไหนวะ <laughs> น้ำมันอยู่แถบตรงไหนวะ น้ำมันไม่เต็มถังนะ <laughs> นะผมน้ำมันไม่เต็มถังนะครับโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราดูวันหน้าครับผมว่าน้ำมันจะเต็มถังหรือเปล่าเพราะว่าเราออกมาวันแรกนี่น้ำมันไม่เต็มถังนะ เออเอ้ยเออเออสีเขียวมันก็ต้องเต็มถังนี่บ้าบอจริงเลยเชียว แต่ว่าทำไมมันมันอยู่ด้านซ้ายวะ อ๋อหรือว่าประเทศเขาอยู่ด้านซ้ายอ๋อโอเคโอเค อือเราจะเดินขึ้นไปแล้วอือบูน แว โอเคเดินขึ้นมาเลยเดินขึ้นมาเลยดีนะมันยังวิ่งเร็วถ้าวิ่งช้าเหมือนไอ้ภาคสองนี่โอ้โหตายห่ากันเลยไม่ต้องทำอะไรกันแล้วเออเดินทั้งวัน นะครับ โอเคถึงเรียบร้อยเราก็จะมาเกตบริเวณเอ๊ะผมอยากอืมผมอยากไถไอ้ไอ้ตัวนี้ออกกันเลยเนี่ย ตัวไอ้ตัวไม้ตัวเนี้ยเออมันออกได้ไหมออกไปได้ดิโอ้โห ชนเปี้ยงเลยครับผม เดินไปดิเดินไปดิน้อง โอเค เรียบร้อยครับผมเรียบร้อยนะครับอี อืมโอเคครับผมรับงานเรียบร้อยครับผม อ๋อทำไมมันเป็นสีเขียวอ่ะพี่ อ๋อมึงทำไมไม่เป็นสีแดง <laughs> เออโอเคครับผมแล้วเราก็จะเกตเอ่อเกตตั้งแต่ด้านหลังมานะผม อือโอเคเราจะไถไปเลยครับผมเราจะไถไปเลยนะ อือถ้ามันไม่ work ยังไงก็เดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนเอารถคันนั้นนะถ้าคันนี้ไม่ work นะ เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนเอาคันนั้นนะผมปึ๊บโอเค โอ้ยตรงนั้นมีเงินตรงนั้นมีเงินโอเค ป๊าบแล้วก็กดวางผานมันลงครับผมปึ๊บตรงนี้ตัวนี้มันจะจิ้มลึกกว่านะครับตัวนี้มันจะจิ้มลึกกว่านะ ป๊าบวู ไปกันเลยนี่ครับผมตัวนี้มันจะจิ้มลึกกว่านะครับ ป๊าบโอเคเอ่อภารกิจมันเดินแล้วเปล่าโอ้ได้สี่เปอร์เซ็นต์แล้วได้สี่เปอร์เซ็นต์แล้วโอเค ยกขึ้นยกขึ้นโอเค อู้โอเคลุยต่อผมมือโอเคแม่ เราต้องเหยียบครับผมเราเราต้องเหยียบร่องเก่านะเราต้องเหยียบร่องเก่านะเหยียบดิทำไมไม่เหยียบวะ ปื้อมันจะเสียบลงผมจุ้มเนี่ยเห็นไหมปื้อเราก็เดินไปครับผมปื้อ ปื้ออ๋อไม่ชนไม่ชนก็ไปต่อเลยครับผม สุดแล้วผมสุดแล้วโอเคถอยเริ่มใหม่ครับผมถอยเริ่มใหม่นะ อือตัวนี้มันจะลึกดีครับผมมันจะลึกดีเอ่อซึ่งเอ่อไอเจ้าของนาเขาชอบผมเจ้าของนาเขาชอบนะมันลึกดีเขาว่างั้นนะครับ <laughs> ลึกดีน้องเอาเอาคันนี้มาได้ไหมเอาคันนี้มาให้น้าได้ไหมมันลึกดีอ่ะอ่า อ๋อปื๊บโอเคเราจะดึง control ให้ตรงๆมาเลยนะผม ดึง control ตรงบ้าบออะไร โอ้ยดึง control ให้ตรงๆมานะเสียงพูดนะครับ อ่าภารกิจเดินไปสิบสามเปอร์เซ็นต์ <laughs> นี่สิบสามเปอร์เซ็นต์นะได้แค่นี้นะครับ ผมว่าไม่พ้นคันนั้นอีกว่ะ เชื่อไหม เชื่อไหมทุกคน ไม่พ้นคันนั้นอีกนะครับ ปั๊บจิ้มลงไปเนี่ยผมมันจะเสียบจึ๊กลงไปนะครับปึ๊บเดินตรงๆครับผมดึง control ตรงๆนะครับผม ไม่ต้องเลี้ยวไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นนะครับเอียกโอเคสุดสุดแล้วก็ดึงขึ้นครับผมแล้วก็ถอยไปเลย โอ้ชนอะไรวะบืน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 โอเคผมไถต่อครับผมไถต่อนะครับปึ๊บบางลง แม่ปืนไถต่อไถต่อโอเคเรียบร้อยได้อยู่ได้อยู่ แม่โอเค ถอยครับผมถอยนะครับแม่ไปเรื่อยๆครับผมไปเรื่อยๆแบบนี้แหละนะครับ เออมันก็ผมถามว่าสนุกไหมมันก็สนุกดีนะสำหรับผมนะ สำหรับผมนะแต่สำหรับคนอื่นก็ไม่รู้สิ สำหรับคนอื่นเขาอาจจะไม่สนุกก็ได้นะผมปึ๊บโอ้มันเป็นไฮโดรลิกเลยนะครับ โอ้โหสุดยอดมากเลยถ้าโดนตอนี่หยุดจึกเลยนะมันหยุดจึกเลยนะเนี่ยโอ้โหเรา ไถเบี้ยวจังวะ เออไถตรงๆหน่อยดีน้อง คนขับไถเบี้ยวครับผม <laughs> ไถตรงๆหน่อยดี วางจึ้มนี่ครับผม ไถตรงๆหน่อยเออนั่นแหละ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 เออเออนั่นแหละ เบรกจึ้งนี่ครับผม แหมไปเรื่อยๆครับผมไปเรื่อยๆแบบนี้แหละนะครับบืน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 โอ้โหชิวๆสบายๆครับผม เป็นการยกล่องเอ่อยกล่องปลูกใหม่ที่ดีมาก <laughs> ที่เบี้ยวมากครับผมเบี้ยวมากเลยนะ <laughs> โอ้เป็นการยกล่องที่เบี้ยวมากครับผม อือโอ้ยชิวๆเนี่ยครับผม แหมเอียดโอเค แหมสุดยอดเลยเป็นการยกล่องที่เบี้ยวมากครับผม <laughs> โอ้แต่ว่าก็ได้อยู่นะได้อยู่นะ อือมาเป็นแท็กมันดีอย่างหนึ่งครับผมก็คือไม่มีติดครับผมไม่ไม่มีติดนะครับเดินได้สบายเลยเป็น เป็นโคลนเป็นอะไรหล่มแค่ไหนก็ไปได้ครับผม อือโอ้โหมันลึกดีนะมันลึกดีนะไอตัวเนี้ยมันลึกลึกมากนะครับลึกมาก เพราะว่าอ่าเขาเขาชอบครับผมเขาชอบลึกๆนะครับ เพราะว่ามันจะพรวนดินได้ดีนะมันจะพรวนดินได้ดีนะก็ดินเขาก็ไม่แข็งครับผมดินร่วนๆดีนะ ก็มันก็เลยได้ลึกมากนะครับ อือปื๊บเดี๋ยวเดี๋ยวผมยืนใหม่ก่อนอืออือโอ้แรงจริงนะแรงจริงนะทุกคน <coughs> ผมชอบนะครับเอ่องานที่แบบว่าเอ่อเอ่อที่รถเอ้ยไม่ใช่งานดิรถรถที่มันแบบว่าเดินแรงๆแบบเนี้ยผมชอบนะอือแบบแท็กแท็กนี่ปั่นเวลาถอยหลังนี่แท็กนี่ปั่นฟืดโอ้โหชอบมากครับผมเฮ้ยอย่าติดนะอย่าติดนะ <laughs> พูดอย่างนี้ว่าไม่มีติดนะครับ โคตรชอบนะงานแบบเนี้ยอู้ไอ้รถรถแบบนี้ผมรถแบบนี้งานงานแบบนี้ก็ชอบนะไถผ่านหลังแบบเนี้ยชอบ อ๋อวู้ เนี่ยครับผมไปเรื่อยๆครับผมไปเรื่อยๆนะชิวๆสบายๆนะตรงไหนยังไม่ขุดตรงไหนเอ่อเหลือตรงไหนเราก็เดี๋ยวไปเก็บตกกันทีหลังเนาะ นะครับผม มาวู นวูนโอ้โห ทำไมรู้สึกสวยจังเลย <laughs> สวยไหม แหมถ้าสวยก็กดไลค์ครับผมสวยก็กดไลค์เม้นบอกด้วยนะ <laughs> สวยหรือไม่สวยครับนี่ สวยไหมสวยไหม <laughs> โอ้โหเนี่ยโอ้โห <laughs> บ้าบอจริงเลย อ่าโอเคเราก็ใช้แบบนี้ครับผมไปเรื่อยๆครับผมนี่ ไถไปเรื่อยๆครับ ก็ดีนะก็ดีนะ จื้อบืนโอ้โหนี่ผมมันเฉียบลงลึกนะโอ้ตรงนี้ตรงนี้ติด โอ้โหตรงเมื่อกี้ติดครับผมเมื่อกี้ติดนะ อือโอ้เมื่อกี้ติดติดเนินนะผมติดเนินนะ โทษทีพี่โทษทีอ๋อได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย โอ้โหสิบสี่โอ้โห โอเคเดี๋ยวเราจะไปเอารถคันนั้นมาไถต่อนะครับ <laughs> คันนี้ไม่น่าจะเสร็จครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวไถตรงนี้มันเสร็จก่อนนะครับไถตรงนี้มันเสร็จก่อนนะ แล้วก็จะเอารถคันนั้นมาไถต่อนะครับคันสีเอ่อลิปแฮร์นะครับ ว่าตรงนั้นมันเอ่อคันนั้นมันมีสามเอ่อเขาเขาคันนี้จิ้มลงให้ลึกก่อนไงแล้วก็เอาคันนั้นตามนะครับ ก็มันจะเสร็จพิธีพอดีนะผมแป๊บหนึ่งครับกินน้ำแป๊บหนึ่ง เอ่อพูดเยอะเจ็บคอครับผมพูดเยอะ โอเคครับผมอ่าได้กี่นาทีแล้วเนี่ยเก้านาทีแล้วโอ้โห เอ่อเดี๋ยวเอารถคันนั้นมาเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวรถคันนั้นมาเลยดีกว่าโอ้โห มันนานแล้วผมมันนานแล้วนะปั๊บโอเคเอาเอาคืนเลยดิเอาคืนเลยดิเออ จะไว้ทำไมอ่ะ แล้วมันวาร์ปไปคันไหนอ๋อคันนี้คันที่ใกล้ที่สุดนะครับเอาเอารถคันนี้มา อืม อ๋อคันนี้ผมนะครับผมก็ห้าร้อยนะผมก็วาร์ปไปที่หน้างานกันเลยนะครับ จะได้สะดวกรวดเร็วและว่องไวนะผมมาเดี๋ยวเราลุยกันเลยครับผม ให้มันเสร็จไปเลยนะครับผม <laughs> โอ้ใช้คันนั้นลุยไปไงโอ้โหมั่วชิบหายเลย <laughs> โอ้น่าจะใช้คันนี้สักแล้วนะคันนี้มันจะเป็นระเบียบกว่านะแล้วก็จะไวกว่านะ ปื๊บวุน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 โอเคเราก็จะวางขาลงครับผมปื๊บ มามันก็จะวางช้าๆนิดนึงนะนี่ผมมันคันนี้มันจะไปทีละสามทีละสามไงนะครับ คันนั้นมันไปทีละหนึ่ง <laughs> มันก็เลยอาจจะช้านิดนึงครับผมไปเดี๋ยวเราไปเก็บตกกันนะผม เนี่ยมันเหลือเหลือฝั่งนี้ครับผมนิดนึง อุ้ยถอยยากนะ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  แต่ว่ารถเราแรงผมไม่ต้องห่วงครับรถเราแรงนะ อ๋อโอ้โหมันสไลด์มาเลยว่ะ <coughs> โอเคแล้วก็อ๋อมันใกล้เกิน อ๋อวางดิพี่ จื๊บโอเค โอ้วางช้าชิบหายเลยว่ะ อือไปเลยจวดเลยครับผมจวดเลย โอ้โหไม่เดินว่ะไม่เดินว่ะ เดินไปดิพี่อือ โอเคผมผมจะเอ่อไถเอ่อเดินวิ่งไถเลยนะวิ่งไถไปมั่วเลยนะ อือมันจะได้แบบว่าเสร็จไวๆนะมันไม่รู้ไงว่าตรงไหนเป็นสีเอ่อสีแดงอะตรงไหนมันยังไม่เสร็จตรงไหนมันเสร็จ มันไม่รู้นะเพราะว่า เอ่อเพราะว่ามันเป็นสีเขียวไงพอเอ็กซเรย์ดูมันเป็นสีเขียวนะครับอืมซึ่งแบบว่างานแบบนี้ผมไม่ค่อยชอบเลยนะ นะผมก็ใกล้จะเสร็จแล้วผมโอ๊ยติดติดรถติดรถติดถอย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  อ๋อมันติดมันติดเมื่อกี้มันติดอืมเฮ้ยมันติดอะไรวะ ติดต่อเหรอ อือเดี๋ยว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 ติดเหรอติดเหรอ โอ้ยติดต่อแล้วเมื่อกี้ อือ โอ้ไหวไหวโอ้รถแรงมากครับผมรถแรงมากอืมเหลือเหลือตรงนี้ผมเหลือตรงนี้นิดนึง อือโอเคเอาเอาตรงนี้ไปให้หมดครับผม อ่าไถเลยเออ โอเควางไม่วางโคตรช้าเลยเออเสร็จสักทีเถอะพี่เสร็จสักทีเถอะเออแทนแทนเรียบร้อยโอเคโอ้โหเสร็จสักที นะครับผมโอเคผมสำหรับคลิปนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยผมงานนี้นะครับผมก็หลายคลิปเหลือเกิน <laughs> นะครับผมโอเคผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมสำหรับคลิปนี้ก็อ่าบ๊ายบายผมเจอกันงานหน้าผม สวัสดีครับ